ห้าร้อยคุณผู้ชมน้อยกว่าเสื้ออีกคุณผู้ชมครับอย่างสวยคุณผู้ชมแล้วทรงผมนี้คือสวยมากจริงๆคือแบบมันเท่คุณผู้ชมผมว่ามันเท่ดีคือทรงผมมันดูเท่คุณผู้ชมครับคือมันดูสวยมากคุณผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทวเกรมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมป่าโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมสายฟรีเหมือนคุณผู้ชมครับรับชุดฟรียกเซิร์ฟคุณผู้ชมครับเป็นชุดเท่ๆเลยคุณผู้ชมครับคือแบบ แต่มันเหมือนอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับคือผมจะบอกว่าทรงผมตอนแรกผมเห็นคนใส่ผมก็ตกใจคุณผู้ชม มันเหมือน พับจี คุณผู้ชมจริงๆเหมือนจริงเหมือนแบบว่ามันจะมีคนคนหนึ่งที่เขาชอบทำคลิป Free Fire กับ พับจี แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้แตกแยกนะเขาทำแบบว่าคือเป็นแนวที่ว่ามันเหมือนแบบว่าเออเข้ากันได้เลยคุณผู้ชมทรงผมสีม่วงคุณผู้ชมดราก้อนบอลเป็นทรงผมที่เหมือน พับจี มากคุณผู้ชมแล้ว คือแบบเฮ้ยมันใช่เหรอผมก็เลยออกมาเจอคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูคุณผู้ชมเป็นของฟรีคุณผู้ชมสามารถรับฟรีได้ยกเซิร์ฟเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีก็ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมครับก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็วิธีรับคุณผู้ชมวิธีดูคุณผู้ชมก็กดเข้าไปที่ rank คุณผู้ชมครับกดมาที่ rank คุณผู้ชมนี่คือไอ้ทรงผมเนี้ยคุณผู้ชมนี่คือชุดที่ว่าเราจะได้ฟรีคุณผู้ชมคือแบบเราจะได้ฟรีจริงๆคุณผู้ชมสำหรับชุดนี้คุณผู้ชมครับโดยการได้ฟรีของเราก็คือการเก็บโทเค็นคุณผู้ชมก็คือว่าเอาโทเค็นนะจาก rank ต่างๆคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น rank นี้ โหมด rank ทั่วไปคุณผู้ชมก็จะได้คุณผู้ชมเที่ยวนี้ก็คือถ้าขึ้น heroic ได้จะได้เป็นชุดตัวนี้คุณผู้ชมให้ผมยังไม่ได้ถือ heroic เลย เหลือเวลากี่วันเนี่ยผมควรจะปั๊มตรงนี้ก่อนดีไหมเนี่ย ผมวันที่สิบหกเดือนหกโอ้เดือนหน้าคุณผู้ชมยังไหวยังปั๊มได้อยู่คุณผู้ชมครับแล้วก็โหมด สี่ สี่คุณผู้ชมเวลาเล่นเราก็จะได้โทเค็นคุณผู้ชมส่วนโหมด สี่ สี่ จะได้ตรงที่ว่ามันจะดีกว่าคุณผู้ชมโหมด สี่ สี่ มันจะมีท่าคุณผู้ชมนี่คือท่าใหม่คุณผู้ชม ท่านี้จะได้เฉพาะ Grandmaster คุณผู้ชมในโหมด สี่ สี่ ใครขยันเก็บดาวก็จะได้ไปแล้วก็เสื้อของโหมด สี่ สี่ ก็สวยดีคุณผู้ชมครับซ่อนเกาะด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมดหมาป่าเดียวดายก็ยังไม่มีเสื้อคุณผู้ชมครับแต่มีป้ายให้คุณผู้ชมครับแล้วก็จะได้โทเค็นเหมือนกันคุณผู้ชมหลักๆเลยคือการเก็บโทเค็นตัวนี้คุณผู้ชมครับในการเอามาแลกโหมดอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเล่น rank โหมดอะไรก็ได้คุณผู้ชมครับเก็บโทเค็นมาแล้วกดตรงนี้คุณผู้ชมนี่กดเข้า rank แล้วเรากดตรงนี้คุณผู้ชมครับแลกไอเทมคุณผู้ชมนี่ นี่คือชุดคุณผู้ชมครับนี่เลยทั้งชุดคุณผู้ชมเราสามารถแลกฟรีเลยชุดนี้คือได้ฟรีเลยคุณผู้ชมครับโดยการใช้ โทเค็น rank แรกคุณผู้ชมเห็นว่าเนี่ยเสื้อนะครับนี่ก็คือเสื้อซ่อนเกราะคุณผู้ชมใส่ได้เฉพาะผู้ชายกดแลกไปเลยคุณผู้ชมนี่ สามพัน แต้มคุณผู้ชม นี่ แต่หลักๆพีคคือมันอยู่ที่ทรงผมคุณผู้ชม มันเหมือนอะทรงผมของ พับจี คุณผู้ชมแต่ว่าของเราอาจจะใหญ่กว่านิดนึงแต่คือมันเหมือนทรงผมของ พับจี แบบว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหาภาพมาคุณผู้ชมครับถ้าผมหาภาพได้นะผมจะเอาภาพมาใส่ดูคุณผู้ชมครับมันเหมือนทรงผมของเอ่อตัวละคร พับจี ตัวหนึ่งคุณผู้ชมที่ว่ามีคนเขาชอบทำอยู่คุณผู้ชมใน YouTube นะเอ้ยใน TikTok เดี๋ยวไว้ผมหาภาพได้ผมจะมาให้ดูคุณผู้ชมว่ามันเหมือนกันมากเลยแต่ว่า จะเรียกว่าก๊อปก็ ก็ก๊อปจริงๆคุณผู้ชมครับตามนั้นแต่มันก็เท่ดีคุณผู้ชมโอเคใช้ หนึ่งพันห้าร้อย คุณผู้ชมน้อยกว่าเสื้อคุณผู้ชมครับอย่างสวยคุณผู้ชมแล้วทรงผมนี้คือสวยมากจริงๆคือแบบมันเท่คุณผู้ชมผมว่ามันเท่ดีคือทรงผมมันดูเท่คุณผู้ชมครับคือมันดูสวยมากคุณผู้ชมแล้วก็นี่เป็นตัวปิดตาคุณผู้ชมข้างเดียวคุณผู้ชมไม่รู้จะปิดไว้ทำไมคุณผู้ชมครับแต่ว่าเอาเถอะ ถึงอันดับฮีโร่ถึงได้แลกได้โอ้ ในโหมดทั่วไปคุณผู้ชมอันนี้ต้องระดับฮีโร่อีในโหมดทั่วไปถึงจะแลกไอตานี้ได้คุณผู้ชม น่าจะเป็นเหมือนหมวกฮีโร่อีคุณผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดไม่ถึงระดับแดงจะใส่ไม่ได้ ว่า ต้องเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาแน่ๆผมต้องไปปั๊มให้ถึงฮีโร่อีก่อนส่วนนี้ก็การแต่งหน้าก็ต้องฮีโร่อีในโหมด สี่สี่ถึงจะแลกได้ โอ้โหเงื่อนไข what what the fuck มากคุณผู้ชมเงื่อนไขคือแล้วผมไม่ได้แลกไว้ก่อนหน้านั้นก่อนแรงจะรีโอ้โหผมต้องไปปั๊มก่อนเนี่ยอันนี้อันนี้รับได้เลยคุณผู้ชมครับคือกางเกงเสื้อหมวกเนี่ยสามารถรับได้เลยยกเว้นการแต่งหน้าสองอันเนี้ยคือต้องเป็นฮีโร่อีคุณผู้ชมถึงจะแบบ ถึงจะได้คุณผู้ชมคือโอ้โหแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโอ้โห กินแต้มผมไปเยอะมากคุณผู้ชมคือแบบ โอ้เอาแต้มผมไปเยอะจริงๆนะเนี่ย เอาแต้มไปพันกว่านี่ใช้แค่พันห้าร้อยแต้มคุณผู้ชมผมจะไปเอาตัวไก่มาเล่นเก็บไว้ดีวะผมอยากได้คุณผู้ชมมันสวยดีคุณผู้ชมทรงผมเนี่ยผมชอบอ่ะชอบทรงผมมากคุณผู้ชมใส่ได้เฉพาะผู้ชายคุณผู้ชมผู้หญิงใส่ไม่ได้คุณผู้ชมก็ทรงผมเท่ดีนะส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกตอนที่ว่าถึงแรงฮีโร่อีแล้วกันคุณผู้ชมครับก็จะตามเก็บคุณผู้ชมนี่ก็คือของฟรีที่สามารถแลกได้คุณผู้ชมถามว่าพี่ครับถึงวันไหนครับก็จบซีซั่นนะคุณผู้ชมครับก็คือนี่ซีซั่นที่ผ่านมาบ้างเนี่ยซีซั่นที่ผ่านมาก็สามารถแลกได้อยู่คุณผู้ชมก็คือว่าเหมือนกับว่าต่อไปทุกซีซั่นมันจะมีการเปลี่ยนคุณผู้ชมพวกชุดเนี้ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคือแต่ละซีซั่นอะเมื่อเปลี่ยนซีซั่นแล้วชุดก็จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร อยากจะได้ชุดคุณผู้ชมฟรีคุณผู้ชมครับในแต่ละซีซั่นก็คือต้องเล่นบ่อยๆคุณผู้ชมเล่นแล้วเก็บแต้มมาคุณผู้ชมครับแต้มนี้เราก็จะได้จากการเล่นนะคุณผู้ชมเล่นจบเกมก็จะได้แต้มมาคุณผู้ชมเนี่ยคือเล่นโหมดทั่วไปโหมดอะไรก็แล้วแต่เราก็จะได้แต้มมาคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือมีภารกิจรายวันให้ทำคุณผู้ชมได้แต้มสิบห้าแต้ม แล้วก็คือได้แต้มจากการที่ว่าเลื่อน rank คุณผู้ชมเมื่อเราเลื่อน rank ไป rank หนึ่งเราก็จะได้แต้มและแต้มหนึ่งคุณผู้ชมครับเอ้ย เราจะได้แต้มตามลำดับมาคุณผู้ชมก็คือว่าพอได้แต้มนี้มาปุ๊บเราก็สามารถเอามาแลกได้คุณผู้ชมนี่ดูของรางวัลทั้งหมดนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเมื่อเลื่อนระดับ diamond สี่ได้ก็จะได้แต้มอีกหกร้อยกว่าแต้มคุณผู้ชมเห็นปะ เลื่อนระดับทีก็ได้แต้มทีหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่ก็คือแบบเป็นการว่าเลื่อนระดับคุณผู้ชมของแต่ละ rank คุณผู้ชมแต่ละซีซั่นคุณผู้ชมครับก็เนี่ยอันนี้เป็นของ สี่สี่คุณผู้ชมส่วนอันนี้เป็นของอันนี้ของ สี่สี่คุณผู้ชม สี่สี่ก็เหมือนกันคุณผู้ชมเมื่อเลื่อนแล้วเราจะได้แต้มสองเห็นปะสองร้อยยี่สิบห้าแต้มแล้วก็พิเศษถ้าขึ้น diamond ชมได้ปืนนี้สามสิบวันคุณผู้ชมครับได้ใช้ฟรีเลยคุณผู้ชมครับอย่างดีอ่ะคือแบบของฟรีเยอะมากคุณผู้ชมเห็นปะขึ้น diamond สามก็ได้ละห้าร้อยแต้มหกร้อยแต้มคุณผู้ชมแบบขึ้นฮีรีได้ท่าคุณผู้ชม ท่าไม่เหมือนกันเหรอก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฮีรีก็ได้เหรอท่า อ้าวคุณผู้ชมฮีรีก็ได้ท่าคุณผู้ชมอย่างแจ่มคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามีท่าฟรีมาให้ใช้แล้วอ๋อแต่จะเป็นรูปฮีรีถ้าเกิด Grandmaster ถ้าเกิดเป็นของ Grandmaster มันจะเป็นรูป Grandmaster คุณผู้ชม โอ้อย่างแจ่มคุณผู้ชมได้ท่าฟรีคุณผู้ชม ต้องจัดแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็หมาป่าเดียวดายมีไหม เหมือนหมาป่าเดียวดายจะไม่ได้เลยคุณผู้ชมไม่ค่อยน่าเล่นเลยได้แค่ป้ายอย่างเดียวนะครับ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมนี่คือ กิจกรรมสายฟรีที่มีเข้ามาคุณผู้ชมคือแบบว่าผมกลัวแบบหลายคนอาจจะยังไม่รู้คุณผู้ชมว่ามันมีคุณผู้ชมดูดิทรงผมมันเท่มากคุณผู้ชมครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดหน่อย เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนไปใส่หัวกระต่ายเหมือนเดิมผู้ชมเดี๋ยวผมแบบว่า ก็นะครับจะไปทำการ เปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้แล้วกันผู้ชมโอ้โห ชุดเถื่อนมากผู้ชม อ่ะรองเท้าผู้ชมแต่จริงปกติมันใส่รองเท้าแตะนะผมใส่รองเท้าแตะเหมือนเดิมดีกว่าหรือถอดรองเท้าดี ถอดรองเท้ามาเลยผมชมใส่รองเท้าแตะนานเบื่อแล้วผู้ชมครับดู นี่คือหน้าเสียดายมันแต่งหน้าไม่ได้ผู้ชมเพราะว่าการแต่งหน้าผมยังแบบ ยังไม่สามารถรับการแต่งหน้านั้นได้ผู้ชมเพราะว่ามันแบบว่าต้องแบบว่าถึงระดับนั้นก่อนนะผู้ชม นี่เอาหน้าร้องไห้ไปดีกว่า นี่คือหน้าโจเซฟเหรอ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมหาหาอะไรมาแต่งหน้านะผู้ชม นี่ผู้ชม ผมไม่ค่อยชอบหน้าโจเซฟเลยหน้านี้ไม่ค่อยหล่อผู้ชม นี่อ่ะแนวดีผู้ชมครับต้องประมาณนี้คือแบบมันเท่ดีผู้ชมผมชอบนะทรงผมอ่ะคือแบบทรงผมมันดูเท่มากผู้ชมดูดิ ก็ประมาณนี้ผู้ชมผมจะเสียดายผมใส่หัวกระต่ายอยู่ผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปหาตัวไก่มาทำผู้ชมแล้วก็เอาไปใส่ผู้ชมสำหรับหัวนี้ผู้ชมอย่างเท่อะครับหัวเท่มากผู้ชมครับนี่นี่ก็คือของฟรีผู้ชมที่เข้ามาในเกม ฟรีไฟ ผู้ชมเพราะฉะนั้นใครก็ คือใครที่เป็นสายฟรีไม่ควรพลาดนะผู้ชมคือเฮ้ยได้ชุดฟรีได้หัวฟรีผู้ชมคือหัวมันเท่จริงๆนะคือ ยอมรับในความเท่ผู้ชมมันเท่จริงผู้ชมสำหรับหัวนี้ผู้ชมครับก็สามารถใส่ได้ทุกโหมดเลยนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีก็ไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้ผู้ชมแล้วก็อีกกิจกรรมนึงอันนี้ของสายเติมผู้ชมครับนี่ไอวอลใหม่ผู้ชมมาลดราคาผู้ชมครับตอนนี้ ไอวอลผู้ชมลดราคาอ้าว มองไม่เห็นผู้ชมไอวอลใหม่ผู้ชมครับคือยังไม่เห็นในกิจกรรมไหนหรือเคยมีกิจกรรมไม่รู้ผู้ชมแต่ผมแบบไม่เห็นผู้ชมก็คือแบบไอวอลใหม่อย่างเท่เลยผู้ชมครับลดราคาผู้ชมครับเหลือแค่สี่ร้อยเก้าเออสี่ร้อยสิบเก้าเพชรผู้ชมจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผู้ชมครับอันอื่นถูกกว่าเยอะเลยผู้ชมแต่ว่าอันนี้มันสวยผู้ชมมันมีการเปลี่ยนโมเดลด้วยผู้ชมก็อยากได้นะแต่ว่างบไม่มีผู้ชมก็เลยว่าไม่ได้เอาผู้ชมก็ สวยดีผู้ชมครับน่าสนใจผมผมรอมากิจกรรมอื่นก่อนตอนมีงบนะครับค่อยสุ่มค่อยซื้อเอาผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาแต่นี่สายเติมผู้ชมครับก็ สายฟรีก็เป็นกิจกรรมชุดนะผู้ชมที่ผมแบบแนะนำให้ผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยเป็นสายฟรีนะเล่นเกมนี้มานานแล้วอยากได้ชุดฟรีผู้ชมดูหัวก็ก่อน เฮ้ยหัวมันเท่จริงๆผู้ชมเดี๋ยวผมไปหารูปให้ดูผู้ชมแต่เหมือนจริง มันจะใส่แบบเป็นชุดจีนนะผู้ชมเดี๋ยวผมก่อนดูก่อนว่าผมมีชุดจีนไหม แต่งตัวเลียนแบบ พับจี หน่อยดีกว่าผู้ชมวันนี้ ผมว่าผมมีนะชุดจีนสีแดงอะแบบของ พับจี อะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย ผมว่าผมมีนะถ้าจำไม่ผิดอะมันเป็นชุดจีนสีแดงผู้ชม ไม่ใช่ชุดนี้แต่ชุดนี้คล้ายๆแต่มันไม่ใช่ มันจะเป็นอีกชุดนึงที่มันจะคู่กับชุดผู้หญิง อ่า ไหนเนาะ เออ นี่ผู้ชมชุดนี้ เสื้อตัวนี้เลยผู้ชมแต่ว่ากางเกงผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับ ก็อย่าดูเหมือนกางเกงตัวนี้นี่ นี่ผู้ชม เนี่ย แล้วทรงผมสีเนี่ยผู้ชมมันเหมือนใน พับจี มากจริงๆนะคือแบบเดี๋ยวผมหารูปได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูผู้ชมก็เนี่ยผู้ชมเป็นของฟรีนะครับอย่าลืมไปรับกันผู้ชมครับใครที่เป็นสายฟรีก็ไม่ควรพลาดผู้ชมโอ้โหแล้วแบบน้ำตาแตกผู้ชมแบบสุดยอดมากผู้ชมโอเคไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย